ถึงเวลาแล้วที่ปรมาจารย์ทางด้านศิลปะจะเริ่มค้นหาสุดยอดฝีมือจากทั่วเมืองไทยกันอีกครั้ง คอยพบกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ทางศิลปะครั้งที่สอง ที่จะเติบโตแกร่งกล้าเป็นต้นศิลปะต่อไป ที่นี่ ไทย พี บี เอส
ศิลปะสามารถที่จะ หยิบอะไรก็ได้แล้วทำ และเป็นประโยชน์โอ้โหมันมีค่ามาก นี่รู้ไหม ผมเนี่ยเดินทางไปที่ไหนมีแต่คนชม บอกอาจารย์สุดยอดอาจารย์งาโอ้ย มันต้องมีอย่างนี้ต่อไปนะต้องมีนะ
รายการนี้น่าจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ละคนก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมามี commentator ที่ที่แปลกๆขึ้นมา อาจจะมีการหน้าดำคร่ำเครียดกับการทำงานที่สนุกขึ้นเวลาก็เยอะขึ้น
ถึงแล้วครับ ห้องเก็บศพ สถานที่ที่ทุกคนจะได้รับโจทย์หินที่สุด มันคืออะไร ไปฟังท่านอาจารย์ให้โจทย์กันครับ
ทุกคนพร้อมและเปิดตาได้ เดี๋ยวจะให้เห็นของจริงเพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างศิลปะ ในวันนี้เอาเชิญคุณแอดเปิดได้ นี่เธอเห็น ศพที่อยู่ข้างหน้านี่นี่คือความตายซึ่งทุกคน จะต้องเจอจุดจบนี้ทุกคน เป็นเรื่องที่ โหดร้ายแล้วก็ต้องต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักฉะนั้นสัจธรรมนี้เราสามารถไปสร้างสรรค์เป็นศิลปะได้
การ พัฒนาสร้างสรรค์ด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญแขนงหนึ่งของมนุษย์ ซึ่งมีหลักการทางวิชาการมีกระบวนการวิธีการของมัน ที่แตกต่างจาก การเรียนรู้ทางตำรับตำราและงานวิจัย
รายการต้นศิลปะเนี่ยได้ แสดงถึงกระบวนการ ในการสร้างสรรค์งานได้อย่างครบถ้วนนะครับเริ่มตั้งแต่ความบันดาลใจความดลใจได้คิดจนกระทั่งมาเป็นแนวความคิด แล้วก็ผ่านกระบวนการในทางเทคนิคออกมาให้เป็นผลงาน
รู้สึกว่าคราวนี้ค่อนข้างเปิดกว้างกว่าคราวที่แล้วหน่อยหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่แค่คุณจะต้องวาดรูปเป็น หรือคุณอาจจะมีพื้นฐานทางด้านอื่นก็ได้ที่มีมุมมองทางด้านศิลปะหรือสร้างสรรค์งานไม่ว่าจะด้านไหนก็ได้ครับ
งานที่คุณจะต้องสร้างไปจนจบ รายการเนี่ยเป็นงานที่หนักหนาสาหัสมาก ถ้าคุณไม่แน่จริงอย่าเข้ามา คุณต้องเป็นตัวจริง